สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด ปีหกหก ทางค่ายเซียนขืนมุสลินก็สิได้มา เปิดขายอุปกรณ์ดักนกกวัก ดักนกอีลุ่มเนี่ยเป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนขืนมุสลินจะได้มา รีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันครับผมพร้อมราคา นะฮะ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้นำมากับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี เราชำระเงินอยู่หน้าบ้านนะ สำหรับ ลูกค้าท่านใดได้เบิ่งได้ชมนะสนใจชุดใดก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมรายละเอียด การติดต่อผมก็สิพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ หรือท่านใดเนี่ยอยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ครับผม หรือว่าท่านใดที่โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผมนี่ก็เป็น หุ่นยางนกอีลุ่มครับผมหุ่นยางนกอีลุ่ม ทำมาจากยางรองเท้าความเหนียวความทนความสวยก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมนี่ นี่เป็นสีกันน้ำนะครับผมสีกันน้ำ นกกวักก็ ยังไม่ได้ใส่ หญ้าเทียมใส่ลูกตาครับผมก็มารีวิวให้ได้เบิ่งกันพอประมาณครับ อุปกรณ์ก็มีเปิดขายแบบครบชุดและแยกชิ้นนะฮะสำหรับลูกค้า ท่านใดที่ได้เบิ่งได้ชมสนใจชุดใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม ส่วนคืนผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบ่วงพร้อมลังเก็บสองอันรวมส่ง สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทราคากันเองครับผม ส่วนคืนเดียวสามสิบเอ็ดหลักเนี่ยพร้อมลังเก็บรวมส่ง สี่ร้อยห้าสิบบาทคือกันครับผม ลูกค้ามัก ชุดใดก็ เบิ่งรายละเอียดก็ทักเข้ามาได้ครับสำหรับคืนแขวนนี่ฮะสี่สิบเอ็ดบ่วง พร้อมด้วยลังเก็บ แถมกระดิ่งหนึ่งอันสายซ่อมสามเซน ตัวนี้ก็สามร้อยหกสิบบาทครับผม สามร้อยหกสิบ นี่เป็นราคารวมส่งแล้วด้วยครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจ สำหรับชุดดักนกอีลุ่มกะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมฟรีจัดส่งด่วนก็สิมีลำโพงมี memory หุ่นยาง ส่วนคืนกับลูกค้าเลือกได้ครับผมจะเป็นผีเสื้อหรือว่าคืนเดียวนะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่ง ส่วนชุดดักนกกวักนะครับผมชุดดักนกกวักกะเก้าร้อยห้าสิบบาทครับจะมีลำโพงมีคลื่นมีเมม กระดิ่งสายซ่อมแล้วก็หุ่นยางนกกวักครับผมเป็นชุดพร้อมต่อเก้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะเป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆแหละครับผมสำหรับท่านใดที่ ตามหาได้เบิ่งได้ชมรายละเอียดสนใจสินค้ากะทักเข้ามาได้ครับผมกับเป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมในวันที่ วันอังคารที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดปีหกหก เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายนะทางค่ายเซียนครืนก็เปิดขายกันตามวันที่ครับผมเปิดขายตามวันที่ อ่ะก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้กับพี่กับน้องสำนีก่อนครับสวัสดีครับ